สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ฟิสิกส์เล่ม 2 นะครับ บทที่ 7 เรื่องการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับ ข้อที่ 22 ข้อนี้โจทย์บอกว่านะครับ ขณะที่ ถนนนะครับแห้งอัตราเร็วสูงสุดที่รถยนต์คันหนึ่งจะแล่นเลี้ยวโค้ง ที่ถนนแห้ง แห่งหนึ่งนะครับ อย่างปลอดภัยมีค่าเท่ากับ 18 เมตรต่อวินาที โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือ v เนาะผมเขียนว่า v แห้งแล้วกันนะ v แห้งเท่ากับ 18 เมตรต่อวินาที โอเคไหม v แห้งเท่ากับ 18 เมตรต่อวินาที และบอกว่า ถ้าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดขณะ รถคันนี้เลี้ยวโค้งตอนถนนเปียกมีค่าเพียง1ใน3ของแรงเสียดทานสูงสุด ขณะถนนแห้ง หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าแรงเสียดทานสถิตก็ F S ตอนไหนครับ ตอนเปียกก็เขียนเปียกไปเนาะ โอเคป่ะ มีค่าเพียงก็เท่ากับนะครับ1ส่วน3นะครับ เขาบอกว่า1ใน3โอเคไหม1ใน3ของใครครับ ของ F S ตอนแห้ง โอเคป่ะ เราเขียนอย่างนี้เนาะ FS ตอนแห้ง อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อถนนเปียก รถคันนี้ควรใช้อัตราเร็วขณะแล่นเลี้ยวโค้งไม่เกินค่าเท่าใด นะครับ ในการเลี้ยวโค้งนะครับ FS นะครับ ทำหน้าที่เป็นแรงเสียดทานเนาะ ก็คือไม่ใช่นะครับ FS ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะ FS ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางเนาะ ก็จะกลายเป็น m v กำลัง2ส่วน r โอเคป่ะ เราจะรู้เงื่อนไขนี้ก่อน เสร็จแล้ว เรามาดูนะครับ ถ้า FS เปียกก็ต้องเป็น m v เปียก โอเคป่ะ กำลัง2ส่วน r เท่ากับ1ส่วน3นะครับ m v แห้ง โอเคไหมกำลัง2ส่วน r เนื่องจากเลี้ยวโค้ง ที่โค้งเดียวกันรัศมีเท่ากันตัดทิ้งไป โอเคไหมรัศมีเท่ากันตัดทิ้งไป รถคันเดียวกันมวลตัดทิ้งไปนะครับ เขาถามหารถคันนี้ควรใช้อัตราเร็วในการเลี้ยวโค้งเท่าไหร่เมื่อถนนเปียกก็คือ v ตอนเปียกนะครับ กำลัง2มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3 v แห้งโอเคปะแห้งคืออะไรครับแห้งคือ18โอเคไหมทั้งหมดยกกำลัง2เราก็จะได้ว่า v กำลัง v ตอนเปียกนะครับ จะเท่ากับ 18 ส่วนด้วยรูท3โอเคไหมหรือ ประมาณกดเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ 10.93 เอ้ย 10.39 นะครับ เมตรต่อวินาที อ่ะอันนี้คือคำตอบนะครับ อันนี้คือเฉลยข้อที่ 22 เสร็จเรียบร้อยครับผม